อมช่วยผมด้วย
อุ้ยมันทำเราเด้งเอ้ยใส่แล้วนะทีม
ใช่เข้าบ้านขึ้นเร็ว เข้าบ้านก็กระโดด
ผมตาย
อ่ะ
วิ่
โอ้ยเกือบเกือบ รอปั้นก่อนโอ้ยเอ้ยเอ้ย ตกปะเนี่ย
ตรวจไม่ได้
เอ้า เออ
ตัวมาช่วยอ่ะ
รอน้องมาก่อน
สวัสด
สวัสีดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กันในช่อง
ครับวันนี้เราก็อยู่กันในช่อง Wonder Family
Wonder Family Channel นะคะ
Channel
วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นะคะ
วันนี้เราก็อยู่กับเกม L บอก นะคะ
Map Escape Running Head แล้วก็
และ เอ๊ะ นี่มันแมปเดิมนี่นะแต่มีคนแต่มีเพื่อนพี่หอมมา
ใช่ มากับอารินช่องอารินนี่สิบเอ็ด เยียนะคะ
เปลี่ยนชื่อไวไปละ
งั้นเดี๋ยวเราก็มาเล่นกันเลยค่ะ
ฟิวผมจำทางได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปเลย
ผมไปแล้วฟิวไปทางนี้ดีกว่า
ตามอารินไป
เราเล่นแบบ
พี่หอม
บ่อยมากน้องชวนเล่น
ไม่ใช่พี่อารินตายแล้ว
น้องเราอ่ะชอบแบบนี้มาก อ้าวอารินตายแล้ว
เอ้า
มันจะสองทางกันเลยกัน
โอ้ยอยู่
มาเดี๋ยวผมไม่รอ มาเร็ว มา
ไปอ่ะเราตาย
เจ้าหัวบ้า มาเร็ว
เธอไปก่อนเลย เดี๋ยวเรา
นี่
เดี๋ยวเรารอตรง
ตามไป
กระโดด
นี้นะ
ตรงนี้
โอเค
มาตามผมมา
ไปเลย
ไปอย่างกล้ากล้าแต่ไม่กลัวกลัว
โอ้
ให้เข้าปั้นเดี๋ยวพี่รอข้าวหอมก่อน
เอออยู่ไหนอานี่เจอละ
มัน
พี่หอมขึ้นมาเร็วไปทางนี้
ไป
มาตามผมมา
น้องเราเล่นบ่อยมาก
เลยจำทางได้
เราเล่นเราเล่นแบบเราเรียกแบบนี้ว่าน่าเบื่อ
จ้า <laughs> เดี๋ยวหัวบ้า มันชื่อฟิลิเป้วัด
มันชื่อฟิลิเป้น้องบอก
มามาทางนี้ โอ้โห
อ้าวทำไม
เราเรียกมันว่าน่าเบื่อ
น่าเบื่อ
<laughs> ตาย
อะเขาเป็นตาย
โอ้ยเต็ม
จังไม่มา
กา
มาเร็วขึ้นกระโดดมา
ป้านมาเร็ว
กากา
กระโดดมากระโดด ไปเลย
เย้
เหยียบ checkpoint ยังป้าน่ะ ไป
เหยียบแล้ว
ทำไมปรับหน้าจอแบบนั้นน่ะ
กาเป็นนักเอาตัวรอด
เออ เอ้าเธออยู่ไหนเนี่ย
อ่ะเหรียญเหรียญเหรียญเย้
อานี่
อ่า
ไปเลย
ไป stage สอง
stage สอง
เอ๊ะเราชอบไป
นี่เราเจอข้าวหอม
เอ๊ะ
ทางเนี้ยทางเนี้ย
มาทางนี้
พี่หอไปไหนอ่ะ
มาเลย
เราไปทางนี้กันดีกว่าเราไปเร็ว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 เข้าไปว่านี้อย่าไปทางนี้นะ
ทำไม ตามมารินไปแหละไม่
ก็มันมีเฮดอยู่
ตามมารินไป
เขาไปเฮดตรงนี้มันไม่ขยับเลยเวอ
อ้าวไหนเธออ่ะ ไม่เจอเธอเลย
เราเราอยู่นี่อ่าเราอยู่ตรง checkpoint อะ
โอ้
อ้าว
ยว้ากันโอเคมาทางนี้มันมีเฮดอยู่เวอร์เกือบเข้าช่องไปแล้วไหมล่ะเข้าทางนี้
มาทางตัน
โมอะไรอยู่คนเดียวปัน
อ้าเหรียญติ๊งตอง
เหรียญทำอะไรได้
ไป
อ๋อนี่นี่
มันเก็บเงินอะเราก็จะซื้อของไป
อะไรอ่ะ
อ๋อ
อุ้ยเราเจอข้าวหอมอีกแล้ว
ซื้อสติ เขาปั้นอยู่ปะเอ้าปั้นไม่อยู่อีกแล้วอ่าได้แล้ว
ข้าวหอมแป๊บเดี๋ยวเรามา
มาเย้
โอเค เธออยู่ตรงไหนอ่ะ
เอิมเยจืนจางสองหัวไปไหนอ่ะ
ไปถึงไกลหรือยังอ่ะ
เราอยู่ checkpoint อะเพราะว่าเราตายเมื่อกี้
อ่า บ้านอยู่ไหน
ผมอยู่หน้าพี่หอม
เออ
มาแล้วเดี๋ยวเข้าประตู
ฮ่าฮ่าฮ่ามันติดบวงล้อ
ไม่เห็นเธอเลยอ่ะเรามาหลาย checkpoint แล้ว
ฮ่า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 เยจืนจางสามชั้น
อารันยู stage อารันโทรบอกแม่ยัง
อ๋อ นั่นไงเห็นเธอละ
มีแต่จืนจาง
จืดจางเดี๋ยวเราจะเดินย้อนไปหาเธออันนี้ไงเจอละ
เห็นเล่นตั้งนานแล้วยังรู้ stage นี้เลย
ไป มาเร็ว
เยกำลังเสริม
เราเข้าบ้านก่อนแป๊บ อ่ะมา
โอเคอันนี้ยากจริง
แต่ผมเคย
อ๋อ
ขึ้นด้วย
ผ่านแล้วสบายสบายวิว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 แค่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 
เราว่าไม่ค่อยยากอันเนี้ย
เยยาก
เราเล่นบ่อยอ่ะ
เย ยากจริงๆด้วยแฮะ ว้าวไม่ได้เล่นนานไม่ได้ฝึกแหละแหละแหละตาย
เราถึงแล้วเย่ เก็บเหรียญก่อน
พี่อลินไปไหน
อ่ะเขาเขาบ้านเข้าคนแรก
ข้าวหอมอารันบอกว่ามันง่ายมากใครๆก็เล่นผ่านแต่ว่าอารันเล่นสิบรอบบอกว่าจะผ่าน
เข้าเลยเข้าบ้านนะเข้าก่อน เข้าอืม เดี๋ยวพี่เข้าทีหลัง
เย้
จะเข้าไปแล้ว
เอาไม่เจอ
ไม่
มันต้องเข้าทีเดียวสามคน
ลินผมช่วยด้วยผมเนี่ย
<laughs> อาจจะเจอกันแล้วมันเจอกันเหรอถ้าเกิดไม่ได้อยู่ stage เดียว
ใช่เพราะว่าตอนนั้นเรากับอเล็กก็เจอ
ดูสิ ฮ่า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 ผมยืนอยู่บนหัว
อ๋อ โอ้โห
Oh no!
เย
โอ้โห
ดัก
ตัวยักษ์
มันดักแบบ คือจะไม่ให้เราไปทางไหนเลยอะ
ไหน
กระโดด
ผมขอไปหน่อยสิ
โอ้โห
Oh.
แต่ละที่ที่ดัก
เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ตรงบันไดไอ้ตรงยักษ์ยักษ์อะ
อยู่กับน้องเราใช่ปะ
เราอยู่ checkpoint แต่ไม่ เข้าบ้านมาเร็ว อันจะลองแอค
พี่อเลนเคยเล่นเหรอจำทางโดนผมไม่ต้องบอก
อ๋อเล่นบ่อยมากเพราะว่า อารันกับอเล็กบังคับให้เล่น
เราก็โดนน้องเราบังคับให้เล่น
เอ้ยเอง
โอ๊ยโหเยอะมาก
เต็มเต็มหน้าเลยยายจืนจาง
เอ้ยนี่ไงเจอประตู
จืดจางเราจะเข้าห้าแล้วนะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว ยังไม่ได้เข้ามาเป็น
อย่าอย่าช่วยด้วยแหวะ
น้องเรายังไม่ได้เข้าเลย
อย่าเพิ่งเข้าสิ
เราเข้าห้าแล้วอ่ะ
พี่อเลน
จะเจอกันปะ เจอกันสักที
โอ้โหเต็มหน้า
ปล่อยแล้ว
เลย
แอดไปแล้ว ไม่รู้รับหรือเปล่า
พี่พี่อลินดูนะผมจะแกล้งมัน <laughs> มันโดนทับ <laughs> ตลกจัง
เออ โอ้เขาพันถึงตรงนั้นแล้วเหรอ พี่ถึงกะพี่ถึง
เมื่อกี้อ่ะ
ฮะ
เราเดินผิดเอ้ยไม่ใช่เดินถูกแล้วแต่ว่า
แต่ว่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออ มันไป อยู่ๆมันก็หล่น
อ้าว
พี่อลินไปไหน
เรามาถึงตรงเนี้ย
อยู่ประตูยังอ่ะ
เราอยู่ตรงที่มันเป็นไม้อะ ที่มันไม้มันจะหล่นอะ เก็บเหรียญ เราไปหก พร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม
หนึ่งสองสาม
บอกว่าจะเจอกัน อุ๊ย
เอ้ย
เจอกันเลย
ผมไม่เจอ
อ้าว
อ้าว ทำไมเราเจอทุกคนเลยอ่ะ
โอ้โห ไป ไปกัน เขามันก็ตามให้ทันนะ
เราเจอทุกคนอ่ะ
เออ เธอจะทุกคน
ทางมืดมันง่ายยิ่งนัก นี่อย่าเบียดกันสิ เขาไปไหน
ไปตามมาริน เต็มหน้าเลย
ดูหน้ามันสิ
เธอไม่ตายใช่ปะ
อ่ะเดี๋ยวเรารอที่เดิม
มันมีห้าสิบเหรียญ โอ๊ย คนนี้บัง
ผมเจอลูกฟุตบอลแล้ว
ไป โอ้ อ้า ไป
เอามาบัง อ้า
ไปเลย
อย่าจืดจาง
จืดจางนะ ไม่ใช่จืดจาง
เอ้าตัน
อะ ทำไมไม้เธอไปอยู่ข้างล่าง
checkpoint แล้ว checkpoint เออเราเห็นไหมเธออยู่ข้างล่าง
อะ
อ้าวเราเห็นไม้เธอไปอยู่ข้างล่าง
นึกว่าลูกฟุตบอล
แต่ไม้เราอยู่ข้างบน เอ้ย มันไม่ใช่ไม้ มันคือไฟฉาย
เออไฟฉาย
อ้าย
ไอ้
พี่หอมถึงไหนแล้วอ่ะ
ไปพร้อมเข้าไปรอเขาหนึ่ง
อย่าเพิ่ง
สอง สาม เข้า <laughs> จะเจอกันไหม เอ้ย
เย้
เจอกันเฉยเลยอันเนี้ยยาก
มาไปเลย แต่ผมผ่านไปได้ง่ายสบาย
เหรอ เหมือนมันย้อนไปเล่นสมัยโบราณเลยอ่ะ
ใช่ เราอ่ะ เล่นจบบ่อยแล้ว แต่เรารู้สึกว่ามันยาก
แต่ผมอะรู้สึกเล่นง่าย
คือมันปรับมุมมองไม่ได้ เฮ้ย พี่เล่นให้เขาปั้นตลอด
อุ้ยตายเฉย มันวาปะเก้
มันรักไง
เอาเฮดมาวับเกือบมาทับ หัวแล้วไหมล่ะ
มันหล่นลงมาจากข้างบนน่ะ เนี่ย เราเหยียบ checkpoint นี่ก่อน
เอ้า โดดไม่ติดวะซ่าน
อ้าเกือบโดนทับ
อุ้ย
อ่ะ
โถ แต่ดีฉันเหยียบ checkpoint แล้ว
เกือบมาทับ
ถึงตรงนี้ละ
อ้า
รอ
ยากยิ่งกว่านั้น
โอ้ โอ้โอ้
เหมือนได้เล่น obby อ่ะ
อืมก็อันนี้มัน obby ไง
ว้าวกระโดดได้ด้วย
เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ obby
มันเขียนว่า escape obby
แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ obby ไง
พี่หอมช่วยผมด้วย
อุ้ยมันทำเราเด้งเอ้ยใส่แล้วนะทีม
ใช่เข้าบ้านขึ้นเร็ว เข้าบ้านก็กระโดด
ผมตาย
วิ่ง
โอ้ยเกือบเกือบ รอปั้นก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้าย
ตกปะเนี่ย
โดดไม่ได้
เอ้า เออ
ตัวมาช่วยอ่ะ
รอน้องมาก่อน
คุณคิดว่าสิ่งที่ยากที่สุดคืออะไร
ไม่รู้
ผมเข้าก่อนเนี่ย
เฮ้ยเราเจอเขาปะ
เจอไหม เอ้า เราอยู่คนเดียว
ทำไมเราเจอทุกคนเลยอ่ะ
เออ จริง ไป
ช่วยด้วย
กระโดดไปละ
ฮะ
ผมเห็นพี่หอมกับพี่อลินเนี่ย
ฮะ
ฮะ ฮะ แต่พี่
ได้ด้วยเหรอ
แต่เราอยู่คนเดียวนะ
เราอยู่กับข้าวปั้นอ่ะ
เราอยู่คนเดียวเลย แบบไม่มีใครเลย ไม่มีใครที่รู้จัก แล้วก็
ผมเห็นพี่หอมกับพี่อลิน โอ้โห
โอ้โห
ยายจืดจางมีเขียน
จืดจา
ยาย
ง
ไอตัวสุดท้ายอะน้องเราเรียกว่าหน้าบือไก่
จืดจางมีแขนขาฮ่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 ายายสามเหลี่ยม
อืม เราอยู่ตรงเนี่ย
ฮ่าฮ่า
อันที่มันมีลูกกลมๆกิ้งลงมา
อ่ะเราก็อยู่
โอ้ยอยู่ที่เดียวกัน
มาเข้ามาเร็ว ข้างล่างมัน
เมื่อ
มีเฮด
มี
ก่อนมันเป็นน้ำ
เยอะเลย
ตัวบือ
แข็งตกลงมา
เออ
อ่ะตามฉันอยู่นั่นแหละ ออกไป
ตาย ไม่
กรีด
อุ้ยเรา
น่าไปใกล้เลย
ทำไม
ผ่าน เราผ่านอ่ะ
อุ๊ย เราผ่านแล้วเหรอ
ตอนนี้อยู่ในสปอต
อ่า
เฮ้ย
landing อย่างสวยงาม
Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling.
เข้าบ้านเออ
เรากด
เดี๋ยวเข้าพร้อมกันนะ
โอ้โห
ซ้ำ
ผมเข้าก่อน
stage เก้าอุ๊ย
อุ้ยเจอ
พี่
เธอ
ฟิว
เธออาจเจอทุกคน
เฟล ฟาว
ใช่ ไม่เคยอยู่คนเดียวอ่ะ
ฟู ฟู
เออ
ฟิวฟาว
ส่วนเราอะอยู่คนเดียวตลอดเลย
เวลาเราเล่นกับน้องเราอ่ะเราก็เจอทุกคนอ่ะแต่ว่าน้องเราแยกกันตลอด
ฟา ว ฟู ฟิว ฟู ฟา
เธอไปทำบุญวัดไหนมา
ว ฟาวฟู
โอ้โห ไม่ได้ทำ
ฟู ฟิว ฟิว ฟาวฟู ฟิวฟิว ฟาวบัง
แต่เฮดมันจมลาวามันไม่ตาย
ฟาวฟู
ใช่
มันขี้โกงชัดๆเพราะเราเป็นหัวเหล็กไงล่ะ
ฮะ
น้องเราชอบกรีดอันสุดท้ายอ่ะ
<laughs> โอ๊ยหยุดกรีดเถอะ
อะเขาปั้นตก
ปั้นกรีด
<laughs>
หยุดกรีด อ้อตาย เอ๊ะ
สมน้ำหน้าไม่โดนหรอก
เราผ่านแล้ว
เอาเหรอ
ขอเล่นเลย
กระโดด กระโดด อ้า เกือบ
เข้าบ้านนะ
ไม่รู้สิ
ผมยังอยู่ตรงนี้เลย
อ้าอ้า
โขดหินไว้
ตายนะ
กาก
อย่าตายนะอ๋อ
กาก
นั่นไง ไป
เรา ฮ่าฮ่ายี่จืดจาง
นี่น้องเราชอบกินอันนี้
<laughs>
มาเร็ว
กระโดดสิปั้น
ฮึบฮึบฮึบ
อุ้ยมันเริ่มเร็วนะ
ฮึบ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 
อืม
อุ้ย
ฮึบ
โอ๊ย ปั้นก็กรีด
เอาไป
กรีดทำไม เออ เอ้า
เก้า
โอ๊ย ก็รอก่อนสิเอ้า
ไม่เหลือไป
เราก็ตาย เรามัวแต่ดูน้อง
งั้นพี่อลินก็ตายสิ
อ่ะ ปั้นตายเลย
งั้นผมก็
ไปพร้อมกัน
แล้วพี่อลิน
ไป กระโดดขึ้นมาสิ อ้า เกือบ มา
พี่อลินล่ะ
ฮะ
พี่รออยู่
แอะ กระโดดห้ามกรีดนะ
มาเร็ว
อย่ากรีด กระโดดขึ้นนี่ อย่าขึ้น
พี่อ๋อ
ว่า
มาแล้ววะ
กระโดดสิไป อ้าวอาริน
อ้าวมันมาติดต่อกัน
อ้า
ผมตายอ่ะ
เอ้ย เราตาย ห้ามกรีด
อ้าวผมตาย
ไอ้
เอ๊ะ
ไหม
พอเรายืนตรงดูตรงเนี้ยพอกระโดดมัน
อ้
เอา
จะ
า
ปั้นทำอะไร
โอ้โห
เจอแล้ว ไป วาร์ปไปข้างล่างกัน
ปุ๊บ
โอ้ ยิงตัวเอง
ผมอยู่สลักน้ำแข็งพี่หอมอยู่ไหนอ่ะ
เธอเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวจืดจางน้ำแข็งยักษ์ตายแล้วยู
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
อะไรนะ
เร่แหม่
เราไปก่อนนะบ๊ายบาย
นี่แล้วจ้า
บายบาย เธอวางสายให้ด้วย
ทำไมล่ะ
แล้วอารินก็ไปแล้วนะคะ แล้วเราก็เล่นจบพอดีเลย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์
กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสาร
ข่าวสารเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้โดนตูดทับตดเหม็นมากเลย